กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสมองสบอนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวโจโจ้เช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เราก็ได้มาเฮ็ด เราบ่ได้มาเฮ็ดกินดอกเรามาเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะ <laughs> หน้าที่ป้า
สบายดีพี่น้อง มา ซอยเวียกเพิ่นอยู่เฮือนอยู่เฮือนป้าใหญ่แล้วก็เฮือนชาวลาวเนาะชาวลาวคนมันเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาซอยกันเด้อพี่น้อง
งานผูกแขนขึ้นปีใหม่
แม่น
ของ
งานผูกแขน
แม่สาวลาว
ของแม่เพิ่นเนาะ เป็นเอื้อยของอันคอเบาไก่พี่น้อง แม่เบาไก่ก็ได้พลาดบ่ได้ ต้องได้มา
ลาบหมูบ่
เป็นลาบหมูอันนั้นแกงเป็ด
นะเอามีเอาตัวหน่อย
อีหยังนะ
ปิ้งอันตับตับปิ้งไต
นี่ยา ปิ้งเป็ด
ตับเป็ดได้
ตับเป็ด
ลาบเป็ด
ตับเป็ด
ไตไตเป็ดตูเป็ด เป็ดตับเป็ด
มา มาเอื้อนอาจารย์หนึ่งอาจารย์หนึ่งบ่ นี่ได้นี่ได้อาจารย์นี่
มาพี่ฮะ
ใส่เป็นนี่แหละเนาะ
<laughs>
เออ
บ่วง
แม่ไว้ขึ้นไปกินตามหรือเปล่า อย่างน้ำลังเขานะ
เอาอีแม่เอามืออื่นก็ได้ดอกมือนี้เขาบ่มี เอา
เพิ่นสิได้เพิ่นเพิ่นสิได้จัดทุกปีเนาะการผูกแขนงานผูกแขน
มากับผู้ใดมากับป้าใหญ่
ไผน่ะวะ
มาป้าใหญ่เด้จ้ะ
จักเร็ว
อีตอกแม่มีตอก เฮ้อ มีตอก
ใส่เสื้อชมพูเบิดแก๊งเลยบัด มื้อน่ะมื้อน่ะเสื้อแดงเบิดแก๊งมื้อนี้เสื้อชมพูเบิดแก๊ง
เสือแดงเบิดแกงน่ะทีมงานชาวลาว
เห็นเด้ซะ
ครอบครัวสุภลาเสือสีชมพูนะ
เขาเจ้าซื้อให้ใส่สี
คนละซื่อ
เขาเจ้าซื้อให้ใส่สียังก็ใส่แล้ว
อันนั้นมันจักสีแดงสีชมพูเลยสีดำพร้อม
สอนกันกลับไปเลย
สีดำพร้อม
เลือกบ่ถือได้เราเลือกบ่ถือแล้วใส่สามสีไปเลย
เขาลืมเด้อีนางมิน ขนมเวียงจันทร์เดี๋ยวจ้อยซื้อมาตะเวียงไว้ว่าใส่มะควันลูก
ขนมเวียงจันทน์
โอ้ยบอกว่าดิผู้ใดกินดอกคนมาได้เลยโอ้ย
ลิกลิก
เอามาให้แน่คุณละนั่นน่ะเอาแล้ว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 พอ แล้วแล้ว
เบิดแล้วบ่
เมื่อแล้วเอาหาประทานอาหารมานี่ ไปย่อพระเขาอีร้อย
เอาเปิ้ลนะ
เบิดที่ไปชงไปชามนะ เขา
แม่อะไร
เบิด
มาหอนวันที่ตามมาจัน
เอา
มา
หลายคนอยู่เนาะ
น้องเงาบุญค่ะ
ก็แรกกันเลยว่าไปว่าเรามือนี่จะ
แต่ที่ชมพู่นี่น่าสิแม่น ทีมงาน
สบายดี
ทีมงานเพิ่น
พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาผูกแขน
มาผูกแขนแม่เพิ่น
เจ้าเพื่อนเจ้าซ่าน
เป็นใหญ่บ้าน ทั้งสองคนเสือเขียวกับเสือ ขาว
กินเด้อ ขนมกับไข่เอาอยากได้ขนมกับไข่
สาวหลาเพิ่นก็มาเนาะ
เอามาที่นั่งผม เป็นน้ำสด น้ำสดดี กินกับเดียวหลาย
น้องกินก็มาแล้วนี่หยัง ต้มเป็ด กับลาบหมู แกงบ่เอานึกว่าต้ม
ได้มาแม่นี่ยาย
<laughs> โอ้
สบายดีเจ้ากินข้าว
ตายทั้งนี้มันบ่มี
พี่น้อง เจ้ากินข้าว
ไผนี่บ่น้องจอยเออเอ้ยไผนี่ไผนี่ ฮะ
ว่าที่
ว่าที่หยัง
ว่าที่อะไร บ่าวนั่นนะคน ตอนนี้บ่ทันเป็นคน
โอ้หน้าตาดีเด้อ บัตรเกาหลีผม
บ่เท่าบ่แค่มันน้อยมันกินยังได้แน่แน่นี่เอามาฝากมันเด้อ มันกินยังได้แน่เอามาฝากมันเด้อ
ยังมึงพลาดเบิดมันทำหอยมันกินอย่างโอ้ปากตับตับ
สาวหลาเพิ่นก็มาเนาะ
ก็บ่มีใหญ่มัน
บ่ได้จะกินดอก
เองนี่แล้ว
กำลังกิน
เพื่อนกลัวอยู่เพื่อน
โอ้ยข้าว
บ่งอนตัวนี้ให้บ่เว้าแล้ว อันนี้คือกันแล้วเนี่ย
เอาบ่าวไก่ฮากะมาบ่
สวัสดีพี่น้อง
เฮาจนกินข้าวอิ่ม
ว่า โอ้ยบุกกันเนาะ
<laughs> มาพูดกัน
แล้วแล้ว
ใครจะไปรถแห่ เจ้าบ่
ป้านี่แล้ว
ใส่ขาจำเด้อ
ไอ้เนี่ยมันแล้ว
ใส่ขาจำเด้อไปรถแห่
โอ้ยจักไฟแล้วสิไปกลืนน้ำลายน้ำปะคันว่าแนวนี้
เฮาก็สิไปพ่อได้รถแห่นะได้
มีแต่ลุงอะไรเนาะ
อืมมีแต่ลุงมึงน่ะนะ
ลุงมาหายไปได้ใส่ขาจำแล้วห่วงเลย ใส่ขาจำแล้วหายไป
ก่อนเคลียร์กันก่อนบ่ยากดอกลุงมึงน่ะบ่ยาก
ห่วงเรื่องฉันก็ดีเห็นหลายคน
สิกี่ไล่เรื่องงามกันเนาะ ขานี่ก็ได้
เว้าได้เฮ็ดบ่ได้
อืม โอ้ยยืนซื่อๆยังเก็บแอว
เข่าปานนี่ไม่ใช่เข้ากับเตงนี่
เว้าพ่อมวนพ่อมึนซื่อๆแต่ยืนอยู่จังซี่ก็ยังเก็บแอวพอแห้งแล้วแนมหันแนมนี่ฮะแต่หมองที่หน้า ขย้อนสิไปเต้นโอ้ยเต้นบ่ได้ คันว่าย้อนล้างไป
นะบ้าข้าวเด้อข้าวทาง
ข้างกลางน่ะห่วย บ่ได้แล้วแล้วคำขวัญบ่ได้ไปติ
เอาจ้าไปพูด
มาน้ำลังมีมีของกินอยู่บ่น่ะ
มีได้สวย
มีอยู่
อันนี้ก็แล้วของฟ้าขวัญซะดอก
บ่กินได้เบิด
กินได้เบิดบ่
เบิ่งกินได้เบิดเนี่ยคนกินได้
เออคนแล้วกินบ่เบิดจักผ้านี่ สามผ้าบ่
เท่าสิเมื่อหรอวะ
ได้ลุง
อิ่มแล้ว
มาแต่เช้าโอ้อะ
มานั่งกินข้าวกันเด้อ ยอกินข้าวกันพี่น้อง มีต้มเป็ด ลาบเวท
ลาหมูลาหมู
ลาหมู ลาหมูนี่
แกงเป็ดแกงเป็ดใส่ผัก
เฮาว่าต้มเฮาก็ยังว่าต้ม
อยู่ในบ้านโตแต่ละคนนะ
อิ่ม อิ่มอิ่ม โอ้
ใส่ใจตากับป้าทำไม ช่องได้ก็เห็นมันยังเมือนน่ะ โอ้แม่ใหญ่เหมือนอยู่บ้านอมุงเห็นเบิด
<laughs> อิ่มแล้วก็เมื่อเนาะบัดนี้ ปกติเพิ่นสิมีแนวคบงันเนาะแต่ว่าปีนี้
ขอทง
โควิดเนาะ
พี่น้องเอ้ยขอทง
โควิดก็เลยบ่ได้
เรา
คบงันบ่ได้
งานก็ลงลินน้ำอ่าง
<laughs> ลงแช่น้ำอ่างเนาะ ปกติสิมีแนวขบงันเด้แต่ว่าปีนี้บ่ได้บ่มีเนาะ
ไปอยากลงลอยบ่เพื่อนชาวลาวมีอ่างน้ำบ่
ไปต่อ
อุ้ย
เอ้า
เอาคือเนี่ยเทวาหาถุงให้
โอ้ย
บ่ ถุงสิใส่ขพุนไอ้นั่นน่ะ
แม่นะว่า โอ้กล้องเฮาก็มั่วขนาด
เอ้า
มันบ่มีธงเลยเนาะ
เอาบ่พอ
ถุงยางบ่พอบ่หรือว่าแนวใด
น้ำบ่พอ
<laughs> น้ำบ่พอถุงยาง
ดีปีใหม่
ใช่ ร่ำรวยร่ำรวย
ดีปีใหม่ลำลำรวยๆอยากได้แท้ๆเมื่อวานนี่ลงไปเพื่อนเจ้าปู่ได้เลขสิบสามขึ้นมาเลขสร้างบ่ได้ซื้อบอก
บ่เอา
บอกแม่น้องวิแม่น้องวิมันถึงสองพันเฮาเฮาบ่ได้ซื้อเลยเฮาลืมเฮาเมาแต่แลนซื้อ
โอ้ยเพิ่นให้เพิ่นบ่เอา
เมื่อก็สิเบิดแล้วเนาะ เราหากะมาเนาะทางนี้
อืมก็มาสบายดีพี่น้อง
เขากินเขากินจนสิเบิดแล้วเราหากะมา แผนกล้างเนาะทางนี้ทางนี้แผนกล้าง
อันนี้เก็บมันได้ละ มาอย่างถอนมา
ทั้งเห็ดเห็ดแล้วก็ล้างพร้อม <laughs>
ทั้งเห็ดทั้งกินทั้งล่างพี่น้องเอ้ย อย่าง นี่ลงมานี่ตัวนี้นะว่าดีที่หน่อยฮะ บ่ได้
อยากล้างซอยเนาะแต่ว่ามัน
เอาอยู่หลีกร้านเนี่ยหลีกร้านเนี่ย
มันกรีดกันเนาะ
โอ้แม่เฒ่าบ่เห็นเนาะ
สมาชิกบ้านนามุงคนใหม่
กดป้องนังก็มาเรียได้ฮะนะ ขึ้นมาลูก ขึ้นมา ขึ้นมาเทิงพี่
ย่อกันไปเลย
เอออันนี้ ขึ้นมาลูก เออ โอ้ยวิดบ่ได้ เออลูกโอ้ย เขาเขามาหาเพื่อนได้เลยนะ บ่ได้มาต้องโรงเรียน หมอแกงใหญ่เลยบนเนาะ บักหลาไปโรงเรียนแล้วบ่ นี่ได้เขามาถอนถอนก่อน เอาหมอมา หมอนั่นน่ะ
แท้มันก็ต้องล้างหลายคนเนาะมันจั่งสิแล้วไวแต่ว่ามันล้างบ่ได้ดอกมันกรีดกันเนาะ
มาเทิงนี่นะ อืม คุณแรกไปล่างอยู่หมองคุณแหละ ไม่ให้คุณแหละ เฮ็ดไป
มาถั่วเหลืองป้ามาถั่วเหลือง
กล้องเราก็บ่ดีเท่าใดเนาะ
ฮะเอาให้แล้ววะ
ภาพมั่วภาพบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ลาลาบ่เท่าละ
ไม่อยาก คือทอดนี่ได้บ่เนี่ยวะ มาเปลี่ยนหาน โอ้โหเรียมา
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบ่าวโจโจ้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป
กดติดตามพี่น้อง กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อปุ่มแดงๆนั่นแหละอยู่ด้านล่างเลยพี่น้องซับสไครต์นะ เพื่อสิได้ผ่านได้ไวเนาะก็จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะ เบิ่งหรือบ่เบิ่งก็กดติดตามไว้ก็ดี <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าและขอบใจล่วงหน้าหลายๆสมองสุบอนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
สบายดี